สวัสดีค่ะ สบายดีกันไหมคะเพื่อน <coughs> ตอนนี้นะคะก็กลับมาถึงเมืองไทยนะคะเพื่อนก็บินมาถึงเมืองไทยเมื่อวันที่ 25 นะคะเพื่อนวันที่ 25 พฤษภาคมนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็ยุ่งๆนะคะเพื่อน เพราะว่าทางบ้านนะคะก็มีการสูญเสียบุคคลในครอบครัวอันเป็นที่รักของทุกๆคนในครอบครัวเนาะเป็นสามีนะคะของน้องสาว ก็ตอนนี้ก็ทุกคนในบ้านก็ยังอยู่ในช่วงที่ว่าโศกเศร้านะคะเพื่อนก็อยู่ในช่วงที่มันก็ว่าไว้ทุกข์นะคะ แล้วก็เราก็พยายามที่จะทำบ้านให้กลับมาเป็นบ้านเหมือนเดิมเนาะเพราะว่า <coughs> หลาย ๆ อย่างอะไรก็นะเปลี่ยนไปนะโดยเฉพาะครอบครัวของน้องสาวนะคะ ซึ่งเสียคนที่รักนะ อันเป็นสามีนะพ่อของลูกๆนะคะเพื่อนแล้วการที่จะกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะมันก็เป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะเพื่อนเพราะว่าเขาก็คือนะคะเสาหลักของครอบครัวนะของครอบครัวน้องสาวตอนนี้มายาก็นะคะกับสามีก็คือต้องมาเป็นนะคะเสาหลักของครอบครัวของน้องสาวนะคะเพื่อนเรื่องดูแลหลานๆนั้นเพื่อนตอนกลับมานะคะบ้านก็ค่อนข้างที่จะนะยุ่งยากขึ้นรกมากนะเพื่อนเหมือนบ้านร้างอ่ะเพื่อนนะเอาง่ายๆคือทั้งสองบ้านทั้งบ้านของมายาแล้วก็บ้านของน้องสาวเนาะก็ค่อนข้างที่แบบหญ้าสูงมากนะสูงแบบเลยเข่าอ่ะเพื่อนนะรอบบ้านเลยสนามหญ้านู่นนั่นเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าน้องเขยอยู่เนาะน้องเขยก็จะเป็นคนดูแลให้ช่วงที่มายากลับเมืองนอกเนาะแต่เผอิญน้องเขยป่วยเนาะก็เลยไม่สามารถที่จะดูแลได้เนาะมายาก็เลยบอกน้องเขยว่าก็ปล่อยให้รกไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวกลับมาจะจัดการทำเองเนาะแต่มายากลับมาก็คือไม่ทันได้ดูใจน้องเขยเนาะน้องเขยจากไป
Connection failed.
ก่อนนะ
Check the router settings.
<laughs> เสียงกล้องอะเพื่อนน้องเขยคือกลับมา ก็นะคะมายากลับมาไม่ทันได้ดูใจนะคะเพื่อนแล้วก็น้องเขยเนี่ยก็คือเสียชีวิตไปก่อนหน้าที่มายาจะมา2 วันนะเพื่อน2 วัน ก็นะคะเป็นช่วงที่ว่าแบบ ก็ทำใจลำบากนะคะเพื่อนแบบ อยู่ในช่วงที่ โศกเศร้ากันทั้งครอบครัวเนาะ หญ้านะตรงเนี้ย ก็คือเดิน เดินไม่ได้นะเพื่อนก็คือหญ้าจะสูงมาก สูงแบบว่าชนิดแบบ แม่ไม่กล้าเดิน <laughs> สูงเลยเข่าเพื่อน แกก็กลัวงูเนาะ อันนี้ก็คือ หลังจาก เสร็จงานศพน้องเขยก็ ทำการตัดหญ้านะคะเพื่อนตัด ไม้รั้วนะเพื่อน แล้วก็ตัดหญ้าในสวนนะคะ แต่หญ้าในสวนนี่ยังตัดไม่เรียบร้อยนะต้องมีเก็บงานเก็บอะไรอีกนะเพื่อน ยังมีเก็บงานเก็บอะไรอยู่ หญ้ายาวมากเพื่อน เพื่อนเห็นกองอะไรไหมคือกองหญ้านะเพื่อน <laughs> กองหญ้า ก็ยังต้องมีการตัดแต่งใต้โคนนะคะต้นไม้ หญ้าบางส่วนที่ตัดนะคะก็เอาไปคลุมโคนต้นไม้บ้างนะเพื่อน แต่ก็จะพยายามไม่ได้คลุมทุกต้นนะเพื่อน ต้นมงต้นไม้ก็ มีการทรุดโทรมบ้าง อันนี้ก็ต้องหาขนไปทิ้ง หญ้าขึ้นสูงมากๆ อันนี้ก็ตัดนะตัดแล้วพอมันเริ่มแห้งนะเราก็โกยๆเอาไว้ใช้นะเพื่อนทำปุ๋ย เอาไป คลุมแปลงผักอะไรแบบเนี้ย สนามหญ้าเวลาหญ้ามันยาวนะเพื่อนมันก็ เวลาเราตัดไปแล้วก็ มันก็ขึ้นยำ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 นะเพื่อน เดี๋ยวรอหน้าฝนเนี่ยมันก็ขึ้นใหม่ ต้องตัดแต่งนะหลายๆอย่าง ตัดแต่งพุ่มมงพุ่มไม้นะเพื่อน ไม้รั้วนะคะเพื่อนต้องตัดแต่งพุ่ม ตัดแต่งพุ่มใหม่ แดดแรงมากเพื่อนขนาดเช้าๆ หญ้าตรงนี้เดินไม่ได้รกมาก เมื่อวานนี้ตัดหญ้า ก็พอที่แบบ เดิน เข้าไปในสวนได้บ้างในโซนนี้นะคะ แต่ว่าโซนด้านหลังเนี่ยยังเข้าไม่ถึงนะเพื่อน หญ้ามันสูง อันนี้เป็นโซนติดถนนนะถนนคอนกรีต หลายๆอย่างนะคะก็ เปลี่ยนไปนะ น้องเขย ไม่ได้อยู่กับพวกเราแล้วก็ ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิมเนาะ โดยเฉพาะครอบครัวของน้องสาวมายานะ
นำมาจำหน่ายได้เลยนะครับรถเรารับซื้อล้อแม็กรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ท่านใดสนจิตสนใจอยากจะจำหน่ายล้อแม็กรถยนต์นะครับนำมาจำหน่ายได้เลยนะครับ ยกมือดักกวักมือเรียกได้เลยนะครับรถเรารับซื้อล้อแม็กรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ไม่ว่าจะแตกจะพังใช้งานใช้การไม่ได้นะครับนำมาจำหน่ายได้เลยนะครับ รถเรารับซื้อถึงหน้าบ้านหน้าเรือนท่านแล้วยกมือดักกวักมือเรียกได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะจำหน่ายล้อแม็กรถยนต์นะครับนำมาจำหน่ายได้เลยนะครับ
แปลงนี้ก็ยังตัดหญ้าไม่เสร็จนะ เมื่อวานนี้
รถเรารับซื้อล้อแม็กรถยนต์ทุกรุ่น
มาตัด เมื่อวานซืน
นะครับ รุ่นใดยี่ห้อใดก็ได้นะครับ มันแตกมันพังใช้งานใช้การไม่ได้นะครับ นำมาจำหน่ายได้เลยนะครับ รถเรารับซื้อล้อแม็กรถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ
นี่ก็ตัดไปบ้างแหละ ในทางเข้าสวนอีกนะ ทางเข้าสวน ตรงด้านหน้าถนน พื้นที่ก็ยังว่างเยอะนะคะเพื่อน ก็ ตอนนี้ก็นะคะ บ้านเราก็คือไม่ค่อยมีผู้ชายนะเพื่อน ครอบครัวเรา หญ้ารก มีตัดบ้างเป็นบางจุด หลายๆ อย่างเป็นพื้นที่ว่างก็สามารถปลูกอะไรได้เยอะ แต่เราคงจะปลูกเท่าที่เราทำไหวอะเพื่อน หนึ่งก็คือแบบว่าพ่อแม่แก่แล้วนะคะ สามีมายาก็แก่ตัวลงทุกวันเนาะ ตัวมายาเองก็แก่ลงทุกวัน แปลงผักนะ แปลงผักก็รกเลย <laughs> แต่ดีที่ว่าเอาผ้ายางคลุมไว้นะตรงนี้ ก็จะมีในแปลงอาจจะรกมาก ป่ามะม่วง <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไร ป่ากล้วย ป่ามะนาวนะเพื่อน ป่าส้มนะ โซนส้ม โซนมะยงชิด มะปรางหวานอะไรเงี้ย ยังไม่ได้ทำ ลูกเต็มเลยเนี่ย ลูกหม่อน ไม่ค่อยจะทันนกนะเพื่อน นกเยอะ นกป่า ปลูกไว้หลายต้นนะ รอดแค่ไม่กี่ต้น เป็นออร์แกนิกมากๆ คลิปนี้ก็นะคะเพื่อนไม่มีอะไรมากนะคะ มายาก็มา ทักทายเพื่อนๆเนาะเป็นคลิปที่ว่าค่อนข้างที่จะ เศร้านะคะ <laughs> ก็ ช่วงนี้ถ้าเกิดว่ามายาหายหน้าหายตาไปอีกพักหนึ่งนะเพื่อนก็ เป็นเพราะว่ามายา ยุ่งนะเพื่อนยุ่งเรื่อง จัดการเรื่องเอกสารนะคะ กับน้องสาวนะคะเรื่องเอกสาร เกี่ยวกับ ประกันชีวิตนู่นนี่นั่นนะเพื่อนแล้วก็ เรื่องตามหาเอกสารนู่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ งานในสวนนั้นเพื่อนกว่าว่า มันจะเข้าที่เข้าทางเนาะ ส่วนตัวมายาเองเนี่ย หลังจากเสร็จธุระของน้องสาวเนาะก็จะต้องเป็นธุระของมายาที่ หลายๆอย่างที่จะต้องทำเนาะ มายาก็จะพยายามนะคะอัปเดต ให้บ่อย ให้บ่อยๆนะเพื่อนเนาะอัปเดต คลิปนะคะคลิปวิดีโอบ่อยๆนะคะเพื่อนเท่าที่จะทำได้เนาะ เพราะว่าสถานการณ์นะก็คือมันเป็นสถานการณ์ที่ว่าค่อนข้างที่จะนะคะ อยู่ในช่วงที่ว่ายุ่งนะเพื่อนยุ่งมากๆที่ผ่านมาตอนที่อยู่ที่แคนาดานะคะมายาก็ไม่ค่อยได้ทำคลิป เพราะเราก็ยุ่งเหมือนกันเรื่องเอกสารนะ โชคดีที่ว่า มายาเนี่ยกลับมาทันนะคะกลับมาทัน งานน้องเขยเนาะ เพราะว่าถ้าเกิด มายากลับไม่มาไม่ทันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสียใจมากๆนะเพื่อน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่ามายาไม่สามารถที่จะมา ในช่วงนี้ได้นะ น้องสาวนี่ก็คือก็แย่มากๆนะเพื่อนเขาก็ยอมรับเพราะว่าน้องสาวมายาเนี่ยขับรถ ไม่เป็นนะเพื่อนและอยู่ในช่วงสภาพจิตใจที่ย่ำแย่เนาะ สมองก็ ไม่ค่อยจะอยากจะรับรู้อะไรแล้วนะเพื่อนว่าเหมือนเบลอนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนาะ ก็เป็นปกตินะเพื่อนเสียคนที่ ตนเองรักนะสามีเนาะ มันก็ทำใจยากขนาดมายา ไม่ได้เป็นน้องสาวเองนะเรายังรู้สึกถึงความเจ็บปวดนะแล้วน้องเขยกับมายาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันนะเพื่อน สนิทกันพอสมควรเนาะ นู่นนี่นั่นเงี้ยมันก็ ใจหายนะมายาก็ ร้องไห้นะเพื่อนร้องไห้บ่อยมากของครอบครัวทุกๆคนเนาะ ก็ เดี๋ยวเจอกับมายาใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะเพื่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ <laughs>